สบายด
สบายดีพี่น้อง
ีพ่อแม่พี่
พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
น้อง มื้อนี้อันน่ะสาวลาวก็มาอยู่ซ่องสาวอันน่ะรจนา รจนาเนาะแล้วก็บ่าววีเนาะเพิ่นหากะเปิด
บ่มีข้างหลัง
<laughs> บ่าววีอยู่ทางหลัง อันนี้บ่าวไว้อันนี้พี่น้องน้องชายเพิ่นอันนี้เพิ่นหาก็มาเปิดช่อง YouTube เนาะมื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็สิเป็น แบบว่ามือใหม่หาเทศหาทำเนาะถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ให้พี่น้องติชมได้ก็เพิ่นจังสิได้ปรับปรุงตัวเองเนาะว่าคลิปใดที่ว่าบ่เหมาะสมและคลิปใดที่บ่ดีเพิ่นก็สิได้ปรับปรุงเนาะพี่น้อง
พี่ชมก็มาเลยเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นก็สิลงไปเฮ็ดการเกษตรเนาะพี่น้องติชมแล้วก็แนะนำเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นก็การเกษตรเพิ่นก็หาก็เฮ็ดเฮ็ดปีนี้เนาะเฮ็ดปีนี้หาก็เฮ็ดปีนี้
ถ้าก็เฮ็ดปีนี้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ
แต่หมากโพดเพิ่นน่ะที่สำคัญน่ะ3,000ต้นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันเป็นหมากซาลาจังสิจอบจอบลง <laughs> ไปอันน่ะตูบเพิ่นพุ่นล่ะอยู่ตรงหน้าเพิ่นพุ่นเนาะแล้วมีหยังแหน่บ่าววี
มีบักพริกน้ำ
หมากหยังแหน่
มีบักพริกบักทั่วดิน
สองรายการแล้ว
บักทั่วบักแตง
บ่คือ
บักทั่ว
มะเขือ
หลายอย่างอยู่
ดินบักทั่วบักแดงอีกเออ
มะเขือ
บักเทือบักทั่วยาวบักทั่ว
ถั่วยาวถั่วตั้ง
ถั่วฝักยาว
โอ้สามสี่สามสี่รายการพี่น้อง
อ่า
หลายอย่าง
อืม
หลายอย่าง
มือใหม่หัดทำนะ
อ่าถ้า
มีมีผักหอมนำบ่นี่
บ่มี
ยังบ่มี
มีบ่
ผักหอมไม่ลง
ผักหอมบ่ได้ปลูกเพื่อนแม่ใหญ่รอง
ผักหอมอยู่นำแม่ใหญ่หรอ
อยู่เพื่อนนำแม่ใหญ่รองผักหอมน่ะ
อ่า
โอ้กันบ่เป็นหยังจักหน่อยเพิ่นก็พามาเก็บดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิพามาเก็บบางทีบ่าววีเราดุเราก็สิพาผู้แลลงไปหาใส่ตุ้มกุ้ง เพราะว่าเรามักใส่ตุ้มกุ้งอยู่ได้อยู่ตามห้วยตามห้องเพิ่นน่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นช่องใหม่หากะเปิดมื้อนี้สดๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ฮ้อนๆบ่
พอดีพอดีเลยเปิดแล้วก็ช่วงนี้ก็สิมีบุญหลายบางเทื่อเพิ่นอาจสิพาไปเลาะบุญ
เพิ่นก็สิ
เออ
เนาะ
พาไปไปเที่ยวบุญว่ะ
แม่น
เออ
ไปหลอกกินซีน
ที่เรารู้ขึ้นมาแล้วก็คือ อันนั้นเป้าหมายของเราก็มีแล้ว มันจะค่ำก็อยู่บ้านคำแหงหั้นนะ
นะคะ
เอ
อ๋อ
อ อันเอาใหม่เอาใหม่13ค่ำอยู่บ้าน
อันนั้น
เออเราสิเมือเบิ่ง
คำแหงเนาะ
เนาะ
หมอลำเรื่องได้พี่น้อง
บุญ
เฮาก็สิไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
บุญบ้านหญ้า
สาวลาวว่าสิไปสมัครเป็นนางเอกหมอลำเรื่องอยู่บ้านบ่าวไว้อยู่พี่น้อง รอส้มรอติดตามเนาะพี่น้องสาวลาวสิไปสมัครสิผ่านหรือบ่ <laughs> เขาสิว่าเจะลำยังเป็นแน่ว่าสิว่าเด้อเนาะ
โอ้ย โอ้ย เป็นอย่างเดียว
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บว่าสิว่า
โอ้ยตอนใดตอนย่านเหยียบน้ำบ่
เนาะพี่น้อง ตอนยามเหยียบน้ำเดี๋ยว เพิ่นสิไปพาเมื่อกินซีนอยู่บ้านยาเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวรจนาเพิ่นสิพาเมื่อบ้านยาสิเป็นแนวใด
สิพาเมื่อบ้านบ่าววี
เออเมื่อเมื่อบ้านบาวีและบ้านบาวีเป็นแนวใดเขาเจ้าอยู่กันแนวใดเนาะพี่น้องคนหลายบ่คนหน่อยบ่เพิ่นกินแนวใดเพิ่นอยู่แนวใด
สิพาเมือใส่บาตรบุญใหญ่นี่พี่น้องก็สิเห็นว่าคนหลายส่ำใด
เออก็สิพา พาเพิ่นสิพาไปเลาะนะ อ่าไปหาเก็บยาหนอกยานางเพิ่นก็สิพาไปเลาะแล้วนะ เพราะว่า
ก็ก็สิพาพาไปหาหน่อไม้ไล่บัดยามแล้งเนาะ
เออยามแลงเนาะ
น้อยมันได้อยู่ดอกเนาะ
แหนงได้อยู่บ่
มันแห้งบ่น่าสิเกิดนะ
มี
อ่า
เพราะว่าเรามานเราไปยามใดก็ได้ ไปยามแล้งก็มีเนาะหน่อไม้
คือสิมานแท้
อันนั้นหักตีสำคัญคือบ้านบ้านเพิ่นน่ะมีอันนั้นน้ำสางค่ำเนาะพี่น้องน้ำออกบ่อเพราะว่าบ้านบ้านเพิ่นนี่สิเป็นบ้านอิหยังก็
บ้านเพิ่นมันมี
บ้าน น้ำคำหลาย
บ้าน น้ำคำลายแล้วก็
เอ่อ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกัน
ใต้ดง
ดิน
มันมีดงหลายเนาะ
ดินเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์ได้พี่น้องเพิ่นปลูกเทิงมันปลูกเทิงอ้อย ปลูกปลูกเทิงอีหยังวะ
ย่างกับปลูก
ยางเนาะหลายเด้อเนาะ
หลายอย่าง
ที่เพิ่นปลูกอยู่บ้านบาวีเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นบ้านใหญ่เนาะกับบ้านเดียวกันกับบ่าวไว้หั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อาบ่าวบ่าววีมีหยังสินำเสนอ ที่เจ้าสิพาไปลักๆอืม
เมื่อนี้นะแบบว่า
เดี๋ยวไป เราเรายัง
เจ้าสิไปใส่บาตรบ่หรือว่า
เราไปกินเรากินซีนบ่สิเรา
เออ
เมื่อนี้จะพารอกินซีด
กินซีน
สิ่งใดที่เจ้าสนัดบางที่บางที่บ่าววี
รอกินซีดแล้วมันถนัดแน่
เออบางที่บ่าววีเราเราสิไปเขาวงกบวงเก็บ เราอาจสิพาพี่น้องไปเบิ่งก็ได้ วิธีเขาวงกบพี่น้อง วิธีเขาบ้านประตู วิธีอิหยังอิหยัง
เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดวงกบ
เราเออ เราเราสิมีเนี่ยนะเพราะว่าเราเป็นสร้างเด้พี่น้องเราหาก็ใส่ใส่เฮือนเบาไก่
เพิ่งเสร็จ
เออเพิ่งเสีย
ใหม่ๆ
จากบ้าน
สี่สิบห้าบ้านบ้านน้อยบ้านใหญ่อีกสาม
สี่สิบห้ากี่บ้านน้อย
สี่สิบแปดทั้งหมด
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นไปเขาวงกบมานี่เพิ่นก็สิไปซื้อ
สี่สิบแปด
M100 มาให้เรากินได้พี่น้อง
มื้อนี้ดากินเต็มร้อยน้ำเบา <laughs> พี่น้องอันนี้
บ่
เราสิเราสิล้างขี้เลื่อย
ตีตีต้อมวงกินโลดเนาะพี่น้อง
นี่ต้มมงกินได้นี่
อืมเพราะว่าอั่น
ตีต้อมวงกินโลด
จับมือส่งแล้วบ่
เพราะว่าเราไปตัดอันน่ะ ไปตัดอ้อยก็ล้างคายเนาะมันก็แต่ว่าเขาวงกบมันก็มีขี้เลื่อยคือกันเราก็ล้างขี้เลื่อย
บ่ว่าแต่ล่างเนี่ยได้ได้กวาดน้ำเพาะเบาไก่
เออ
ทั้งปัดทั้งกวาด
ได้กวาดน้ำเพาะเมื่อคืนนี้
เออ
ทั้งปัดทั้งกวาดบ่
ทั้งปัดทั้งกวาดเพาะบ่ว่าแต่ล่าง
เออ เพราะว่าขึ้นขึ้นเทิงเฮือนบ่
ทั้งเฮือนและบาดทั้งเฮือน
อืมเพราะว่าบ้านเทิงเฮือนก็ ตัวใดบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านหนึ่งเฮือนคือบ้านตาราง
บ้านน้อยบ้านเทือน
บ้านน้อยทั้งเฮือนเบิด
เออบ้านใหญ่น่ะ
มันใหญ่ตาราง
ทั้งเฮือน
อยู่ทางล่างบ่
ทั้งเฮือนน่ะ24
ประตูน่ะก็ของเจ้าบ่ใส่
ตัวใหญ่น่ะ
เออ
บ่แล้วไปแก้ซื้อ
แกสร้างเก่าสร้าง
เอาประตูใหญ่หาใด
ตู้หน้าบ้านน่ะ
สร้างเขาจะมาเฮ็ดก่อนเด้มีสร้าง
เออ
สร้างก่อน
เออ
มาเฮ็ดก่อน
ได้นั่นน่ะไปแก้มื้อเช้านี่นั่นน่ะ
เออ สั่งสั่งก่อนบ่อันน่ะ
มันบ่พลาดอะไปแก้อยู่เพิ่นมันเป็นบ้านพวกก่อนเขา
เออ เพราะว่าเขาเจ้าสั่งที่ละอย่างเด้เขาเจ้าสั่งบ่แม่นสั่งหมองเดียว มันละยากคันแม่นเนาะ อันนี้ก็อืมเรื่องของเฮือนเขาเจ้าเนาะพี่น้องอย่าโซเล <laughs> อันนี้ก็คือคือแต่ก็เป็นงานบาวี่เนาะอันนี้ก็คืองานบาวี่เนาะพี่น้อง แต่งานงานสาวรถเด้บาทนี่งาน
บ่มีแล้วงานตลอดนี่
หางัวเบิดมื้อ
หางัวเมื่อวานนี่หางัวเบิดมื้อจะไปตั้งแต่จักโมงบ่ายโมงจนว่าหาโมงแลงจะได้มาฮอดเรือนก็แม่ใหญ่เฒ่า
ไปกับอะไร โอ้
ไปบืนกระแทหน้า
โอ้ขี่รถบ่
จักสิว่าแนวใดบ่
ย่าง
ย่างว้านี่งวดจากโต
พอไปนำมันป่าให้เนาะ
สิบปลายสิบเกือบฮอด20 19บ่
เวลาเจ้า
อืม
อะไรเจ้า
เมื่อไรเจ้าโอ้มันไปนำกัน
ไปนำกัน
เนาะพี่น้อง เอาจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ว่าอะไรเจ้าอยู่เรือนเดียวกัน
subscribe นี่เด้อพี่น้องเฮ็ดจังใดก็ถ้าไปเบิ่งไปส้มอยู่ซ่องรจนากับบ่าววีเนาะพี่น้องเพิ่นสิพาไปเลาะไปเที่ยวไป โอ้ล่มอยู่ไซกับพาอันนั้นพี่น้องติดหอยไปนำเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิพาไป
เพิ่นมีหยังแหน่สิมาให้เบิ่งเด้
สอกหาเห็ดหยังแน่เนาะ
กบขุดเขียดหยังก็
กุดกบกุดเขียดก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องบายบายเด้อคลิปนี้ก็เด้อบายบาย
ไปเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดี
บ๊ายบาย